สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ
แรกเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือพระนามเต็มว่ากัมมรเตง อัญญศรีอินทรปดินทราทิตย์ มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกันหาว ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งประวัติศาสตร์ไทย ครองราชสมบัติตั้งแต่พ.ศ. 1792 ซึ่งอันนี้นะคะจะคำนวณตามศักราชจากคัมภีร์สุริยยาตรนะคะ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานการสวรรคตหรือการสิ้นสุดการครองราชสมบัติปีใดเลยนะคะ และมีผู้สันนิษฐานว่าบ้านเดิมของท่านอาจอยู่ที่บ้านโคในจังหวัดกำแพงเพชรด้วยค่ะ
สำหรับพระนามแรกคือพ่อขุนบางกลางหาวนั้นเป็นพระนามดั้งเดิม เมื่อเป็นเจ้าเมืองบางอย่าง พระนามนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากนัก และเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า พ่อขุนบางกลางหาวเป็นพระนามสมัยเป็นเจ้าเมืองบางอย่างโดยแท้จริง พระนามที่สองนั้นเป็นพระนามที่ใช้กันทางราชการ เป็นพระนามที่เชื่อกันว่าทรงใช้เมื่อราชาภิเษกแล้ว คำว่าศรีอินทราทิตย์นั้นไม่มีปัญหาเพราะมีอยู่ในศิลาจารึก แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือคำที่นำหน้าคำว่าศรีอินทราทิตย์ เพราะเรียกแตกต่างกันไปว่าขุนศรีอินทราทิตย์บ้าง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์บ้าง พระเจ้าศรีอินทราทิตย์บ้าง และบางทีก็เรียกพระเจ้าขุนศรีอินทราทิตย์
เรามาพูดถึงพระราชกรณียกิจของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ เมื่อครั้งยังเป็นพ่อขุนบางกังหาว ได้ร่วมมือกับพ่อขุนบางเมือง เจ้าเมืองราชแห่งราชวงศ์ศรีนาวนำทุม รวมกำลังพลกันกระทำรัฐประหารขอมสบาดโคงลำพง โดยพ่อขุนบางกังหาวตีเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองบางคนได้ และยกทั้งสองเมืองนี้ให้พ่อขุนผาเมือง ส่วนพ่อขุนผาเมืองตีเมืองสุโขทัยได้ ก็ได้มอบเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกังหาว พร้อมพระขรรค์ชัยศรีและพระนามศรีอินทราปดินทราทิพย์ซึ่งได้นำมาใช้เป็นพระนามในภายหลังได้กลายเป็นศรีอินทราทิตย์ การเข้ามาครองเมืองสุโขทัยของพระองค์ส่งผลให้พระราชวงศ์พระร่วงเข้ามามีอิทธิพลในเขตนครสุโขทัยเพิ่มมากขึ้น และได้แผ่ขยายดินแดนกว้างขวางมากมายออกไป แต่เขตแดนเมืองสรวงสองแควก็ยังเป็นฐานกำลังของราชวงศ์ศรีนาวนำทุมอยู่ ในกลางรัชสมัยทรงมีสงครามกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด ทรงชนช้างกับขุนสามชน แต่ทรงช้างพระองค์ได้เตลิดหนีดังคำในศิลาจารึกว่า หนีอย่าย่ายพ่ายอย่าแจ ขณะนั้นพระโอรสองค์เล็กทรงมีพระปรีชาสามารถได้ชนช้างชนะขุนสามชน ภายหลังจึงทรงเฉลิมพระนามพระโอรสว่ารามคำแหง
และในยุคประวัติศาสตร์ชาตินิยม มีคติหนึ่งที่เรียกกันว่า พระองค์ทรงเป็นผู้นำชาติไทยต่อสู้กับอิทธิพลของสุวรรณภูมิ ทรงได้ชัยชนะและประกาศอิสรภาพตั้งราชอาณาจักรสุโขทัยขึ้นและทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย แต่ภายหลังคติดังกล่าวก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่จริง เพราะพระองค์ไม่ได้เป็นปฐมกษัตริย์ อีกทั้งยังมีพ่อขุนศรีนาวนามถมครองสุโขทัยก่อนอยู่แล้ว
เรามาดูพระราชวงศ์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กันค่ะ พระมเหสีของพระองค์มีพระนามว่าพระนางเสือง และมีพระราชโอรสและพระราชธิดาด้วยกันทั้งหมด 5 พระองค์ ซึ่งพระโอรสคนแรกนะคะ ไม่ปรากฏนาม และเสียชีวิตตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ คนที่สองก็คือพ่อขุนบางเมืองนั่นเองค่ะ คนที่สามก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะคะ และคนที่สี่กับคนที่ห้าคือพระราชธิดา ซึ่งก็ไม่ปรากฏนามเช่นกันค่ะ
พวกเราทั้งสองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
พวกเราทั้งสองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ